ทำไมสิวถึงต้องขึ้นหลังโกนหนวดทุกครั้ง แล้วสิวขึ้นแล้วเราจะทำยังไง เราจะมีเทคนิคอะไรที่ทำให้โกนหนวดได้ทุกวันแต่สิวไม่ขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับผิวหน้าของเรากับขนหนวดของเราเวลาที่เราโกนหนวด มีดมันไปบาดหน้าของเราตอนไหนด้วยกลไกอะไร ขนคุดมาได้ยังไง สิวมาตอนไหน สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันกับรักเภสัชรักนะคะ เราจะมาในหัวข้อสิวโกนหนวดค่ะ วันนี้ต้องบอกว่ารักขอเอาใจหนุ่มๆทุกคนที่รักในการดูแลผิวตัวเองกันบ้างดีกว่านะคะ คือต้องบอกว่าสำหรับผู้ชายทุกคนที่อยากจะมีลุคที่แบบว่าดูคุณชาย ดูโอปป้าสลังเฮ ดูคลีนๆดูสะอาดสะอ้านพอเวลาโกนหนวดปุ๊บสิวขึ้นปั๊บรักว่ามันเป็นอะไรที่มันท้อนะ บางคนก็เลยช่างมันและเป็นสายเซอร์ติดเซอร์ไปเลย ตัวเราเองอ่ะรักก็มองเรื่องของสิวหลังโกนหนวด มันน่าเบื่อน่าหงุดหงิดพอๆกับสิวเมนของผู้หญิงเนี่ยแหละ รักว่านะดีไม่ดีมันอาจจะมากกว่าด้วยก็ได้นะ เพราะว่าผู้หญิงเราจะมีปัญหาสิวเมนอ่ะกันแค่เดือนละครั้งใช่ป่ะ แต่ผู้ชายที่อยากจะเป็นสายคลีนอ่ะเขาต้องโกนหนวดทุกวัน ซึ่งการที่เราโกนหนวดทุกวันน่ะมันก็แปลว่าสิวมันมีโอกาสขึ้นได้ทุกวันถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้รักก็เลยจะมา cover ในประเด็นทำไมสิวถึงต้องขึ้นหลังโกนหนวดทุกครั้ง แล้วสิวขึ้นแล้วเราจะทำยังไง เราจะมีเทคนิคอะไรที่ทำให้โกนหนวดได้ทุกวันแต่สิวไม่ขึ้น รับรองว่าครบจบในคลิปนี้คลิปเดียวเซฟคลิปไว้ได้เลยนะจ๊ะ เริ่มเลยนะคะว่าทำไมสิวมันถึงต้องขึ้นหลังโกนหนวดด้วยนะ เอางี้ fact ก่อนเลยนะร้อยทั้งร้อยสิวหลังโกนหนวดไม่ใช่สิวแท้ๆแต่ว่ามันคือเรื่องของรูขุมขนอักเสบแล้วก็เป็นเรื่องของขนคุดแล้วทำให้เกิดสิวอักเสบขึ้นมาทั้งหมดเนี้ยที่เป็นสิวที่เกิดจากรูขุมขนอักเสบแล้วก็ขนคุดอักเสบเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็มาหลักๆมันมาจากการระคายเคืองเพราะว่ามีดโกนบาดหน้านั่นแหละแล้วมันจะมีเป็นลักษณะของสิวแท้ๆจริงๆเลยไหมที่ขึ้นหลังจากการโกนหนวดมีก็มันจะมีอยู่2เงื่อนไขนะก็คือว่ามาจากแพ้ครีมโกนหนวดหรือไม่ก็ใบมีดไม่สะอาดแล้วมันก็เกิดการสะสมเชื้อก่อสิวพอเวลาที่มันมาถากหน้าก็เลยทำให้เกิดสิวติดเชื้อได้หรือว่าในเคสของคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วสิวขึ้นฉ่ำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอมาโกนหนวดปุ๊บแล้วผิวมันระคายเคืองมันกระตุ้นการอักเสบมันก็ทำให้เกิดสิวได้ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นสิวผิวอักเสบนะคะแต่ทีนี้คุณผู้ชายทั้งหลายนะคะวันนี้เราอยากจะให้ทุกคนมาลองเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผิวหน้าของเรากับขนหนวดของเราเวลาที่เราโกนหนวดมีดมันไปบาดหน้าของเราตอนไหนด้วยกลไกอะไรขนคุดมาได้ยังไงสิวมาตอนไหน ใดๆทั้งหมดแล้วขอ disclaimer ไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ว่าสิวที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือสิวที่มันจะมาทุกครั้งหลังโกนหนวดนะคะ ไม่ใช่เรื่องของสิวฮอร์โมนเพราะต่อมไขมันผิดปกติ หรือว่าฮอร์โมนเพศชายพุ่งพล่าน หรือว่าสิวมาเพราะมีความเป็นเจ้าเนื้อ BMI สูงเกินเกณฑ์ มีความจ้ำม่ำจนสิวขึ้นหรือว่าสายปั้นกล้ามกินเวย์ใช้ฮอร์โมนเสริมจนสิวขึ้น อันนี้บอกเลยว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะคะ ไม่ใช่สิวที่มาจากการโกนหนวดนะ ในเมื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณผู้ชายทั้งหลาย ถ้าสมมติว่ารักพูดอะไรที่ผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกรักได้นะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ดูคนต่อไปนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าในช่องของรักในการ consult เกี่ยวกับ skincare แก้ปัญหาสิวของรักอะแล้วก็มีดูแลเคสผู้ชายหลายคนมากหลายเคสมาก แล้วก็คิดว่าการคอมเมนต์ของทุกคนจะเป็นประโยชน์ต่อเคสสิวเคสคนไข้ของรักด้วยนะคะ เวลาที่เราโกนหนวดเนี่ยองค์ประกอบในการจะเกิดสิวได้มันมีอยู่แค่ 3 อย่างใหญ่ ๆ เลย คือ 1 ผิวของเราผิวหน้าของเรา 2. ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการโกนหนวด หรือว่าพวกครีมโกนหนวดทั้งหลาย และ 3 คือมีดโกนหนวด ซึ่งเอาจริงนะ เรื่องผิวกับครีมอะไรต่างๆเนี่ยมันจัดการได้ไม่ยากแล้วรักอะจัดการให้คุณผู้ชายทุกคนได้อยู่แล้ว เพื่อทำให้เป็นคนที่แบบมีผิวแข็งแรงขึ้น แก้ปัญหาเรื่องการแพ้ครีมโกนหนวดอะไรต่างๆ แต่รักว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาแล้วรักอาจจะช่วย consult มากไม่ได้ขนาดนั้น แต่วันนี้รักหาข้อมูลมาให้แล้ว คือเรื่องของใบมีดโกนอันนี้น่าจะเป็นปัญหาที่แบบเยอะที่สุดแล้วแหละ คุณผู้ชายทุกคนจะโกนหนวดเนี่ยเราก็จะต้องเลือกโกนด้วยไม่ใบมีดแบบมีดโกนแบบมีดโกนเซเว่นนะก็ต้องโกนด้วยเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าถูกไหมซึ่งการโกนหนวดด้วยใบมีดโกนแบบ basically แบบ basic สุดๆอะตัวใบมีดเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันจะถากผิวของเราแบบตรงๆเลย แล้วเวลามันตัดขนเราอะมันจะตัดโชะหนึ่ง stroke ทีเดียวคือลูดปุ๊บตัดปั๊บหนึ่ง stroke โกนขนเราได้เลย พอเวลาที่มันถากหน้าเราโดยตรงอย่างเงี้ยจะทำให้เกิดการระคายเคืองผิวได้เป็นปกติอยู่แล้ว เพราะว่ามีดมันคมเนาะอีกเรื่องหนึ่งอะบนกลไกของการใช้ใบมีด basic นะอย่าลืมว่าขนน่ะมันเป็นเส้นขนที่มันดุกดิกดุกดิกได้อะเวลาที่เราใช้ใบมีดที่มันตัดแค่ stroke เดียวหรือขนน่ะมันจะโยกตามมีด มันจะตัดได้ไม่เนียนติดกับผิวเรา มันก็เลยจะเหลือเป็นตอตอแบบนี้ขึ้นมาทฤษฎีการเกิดขนเลยนะ เส้นขนของเรามันงอกขึ้นมาใหม่อะมันจะงอกไล่จากข้างล่างขึ้นจากข้างบน มันจะไม่มีการปิดตอเส้นขนของมันให้กลับมาเป็นปลายแหลมๆนะ มันจะยาวบลู ขึ้นมาโดยที่ปลายมันก็ยังเป็นตอตออย่างเงี้ยอยู่เนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้ขนใหม่ที่มันโตขึ้นมาขนหนวดของเราอะมันขึ้นแบบตอตอแข็งแข็งขึ้นมา แต่ถามว่ามันทำให้ขนดกไหม ปริมาณของเส้นขนมันจะเยอะขึ้นไหม อันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ ปริมาณเส้นขนจะเท่าเดิม แต่ขนที่มันขึ้นมาจากการโกนแบบเนี้ยมันจะเป็นขนที่แข็ง แต่ถ้าสมมติว่า ตัดชับแล้วตอมันมุดเข้าไปในผิวแล้วมันเติบโตจากด้านล่างขึ้นด้านบนอ่ะมันก็จะกลายเป็นขนคุดแล้วจะกลายเป็นสิวอักเสบได้ซึ่งเวลาที่มันโกนไปแล้วอ่ะคือถ้ามันโกนแบบโอเคอ่ะมันก็จะเหลือเป็นเส้นๆอยู่ข้างบนแล้วเวลาที่มันโตขึ้นมามันก็จะเป็นขนแข็งๆแต่ถ้าสมมติว่าดันโกนเกลี้ยงหรือว่าโกนแล้วตัวเส้นขนอ่ะมันมุดลงไปในผิวไอตัวปลายขนที่มันมุดไปแล้วอ่ะมันก็จะม้วนอยู่ข้างในแล้วก็เลยเกิดเป็นขนคุดขึ้นมันแทงเนื้อเราเข้าไปมันก็เลยทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็เป็นสิวอักเสบขึ้นมาเวลาที่เราใช้มีดโกนธรรมดาที่มันแบบไม่ได้เก๋ไก่ชไนเดอร์มากอ่ะมันก็เกิดปัญหาไหนจะผิวระคายเคืองไหนจะสิวอักเสบขนคุดอะไรโกนไม่เกลี้ยงอะไรต่างๆเขาก็บริษัทที่เป็นบริษัททำพวกผลิตภัณฑ์โกนหนวดอะคิดใหม่ทำใหม่ทำยังไงดีโกนด้วยวิธีการเดิมแต่ว่าได้เกลี้ยงกว่าเดิมเขาก็เลยพัฒนาเป็นใบมีด2ชั้น3ชั้นยังไม่พอ2ชั้น3ชั้นเนี่ยเขายังทำทรงมีดให้มันมีความแบบหักโค้งนิดนึงสังเกตปะใบมีดแรกอะพอมันผ่านเส้นขนไปใช่ปะมันจะโยพอมันโยเสร็จปุ๊บอะมันก็จะมาเจอไอ้ขอบมุมตรงเนี้ยตัดเส้นขนขึ้นมาให้มันตั้งตรงอีกครั้งหนึ่งมันก็จะมาเจอไอ้ใบมีดใบที่2ใบมีดใบที่2มันก็จะตัดอีกพอตัดอีกเส้นขนโยอีกพอโยอีกเนี่ยมันมาเจอใบมีดที่2ตรงเนี้ยมันก็จะถูกดันขึ้นมาใบมีดที่2ก็จะตัดชึบมันเข้าไปอีกพอมันมาโดนมุมตรงนี้เสร็จปุ๊บมาเจอใบมีดที่3ตั้งตรงขึ้นมาแล้วตัดโชว์เข้าไปอีกมันก็จะให้สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะตัดเส้นขนหรือว่าตัดเส้นหนวดของเราอ่ะได้เนียนมากขึ้นโดยที่สุดท้ายการตัดแบบนี้มันก็จะเกลี้ยงขึ้นแต่ถามว่าเรื่องของการทำให้ถากหน้าถลอกยังมีเหมือนเดิมไหมก็ยังมีอยู่แต่ทีนี้มันก็ยังแบบมีปัญหาอีกว่ามันก็ยังถากหน้าอยู่เนาะมันก็ยังระคายเคืองอยู่มันก็ยังทำให้ผิวอักเสบและแบบผิวแดงแล้วก็เกิดสิวได้อีกเขาก็เลยปรับใหม่ทำเทคโนโลยีใหม่ด้วยการทำเป็นเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าขึ้นมาซึ่งความเก๋ไก๋ของเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าเลยก็คือว่าใบมีดมีเหมือนเดิมเลยเพราะยังไงจะโกนหนวดมันก็ต้องมีใบมีดที่ตัดได้ใช่ปะแต่สิ่งที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาเลยคือมันจะมีแผ่นบางๆอยู่อันนึงอะที่เอาไว้กันหน้าของเรากับตัวใบมีดอะไม่ให้มันมาเจอกันสัมผัสกันโดยตรงเพื่อที่จะลดการถากหน้าแล้วทำให้ผิวหน้าของเราถลอกอะซึ่งตัวแผ่นเนี้ยมันก็จะมีลักษณะเป็นรูๆประมาณอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบใบมีดอะเธอก็ตัดอยู่ด้านบนไปนั่นแหละแต่ว่าอีแผ่นเนี้ยกั้นระหว่างหน้าเรากับตัวใบมีดไว้อะเพื่อไม่ให้เกิดการถลอกมันก็จะลดการระคายเคืองได้ทีนี้ตัวหลักการของใบมีดเนี่ยไม่เหมือนกับไอตัวใบมีดที่เป็นแบบเลเซอร์หรือว่าใบมีดโกนธรรมดาก็คือว่าตัวใบมีดโกนธรรมดามันจะตัดแค่ stroke เดียวใช่ปะคือตัดแบบชึบอย่างนี้ทีเดียวยังไงก็ตามคือ1ใบมีดตัดเส้นขนมันจะทำใบมีดกี่ชั้นก็ตามมันจะต้องแบบถูกตัดทีละครั้งแบบแชบแชบแชบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ว่า ถ้าเป็นเครื่องโกนหนวดอ่ะมันจะตัดแบบ2 stroke เสมอก็คือจะตัดแบบไปกับชึบๆอย่างเงี้ยเพื่อให้เส้นหนวดของเราอ่ะโกนแล้วอ่ะมันมีความเนียนมากขึ้นซึ่งมันก็เลยแก้ได้ทั้งสอน pain point เลยก็คือว่าหน้าก็เนียนโกนหนวดก็เกลี้ยงผิวก็ไม่ถลอกเป็นกลไกประมาณนี้ซึ่งไอ้วิธีการทำงานของใบมีดอะโดยหลักๆนะเท่าที่รักหามามันก็จะมีอยู่2แบบก็คือว่าตัดแบบหมุนๆหรือไม่ก็ตัดแบบแนวตรงอะโดยรวมๆแล้วอะมันก็จะโกนหนวดของทุกคนได้ในเวอร์ชันนี้เนี่ยแหละเวลาที่มันมีแผ่นแบบนี้แล้วมันมีเส้นขนขึ้นมาแบบนี้ค้ำเส้นหนวดเส้นขนไว้อะข้อดีของมันก็คือขนหนวดเส้นหนวดอะมันจะมุดลงไปคุดอยู่ในผิวอะยากเพราะว่ามันถูกอีตัวแผ่นตะแกรงอันเนี้ยมัน force ให้ตั้งตรงไว้อยู่ตลอดเวลาและมันก็จะถูกตัวใบมีดอะตัดแบบชับๆให้มันเนียนนั่นแหละความดีงามของเครื่องโกนหนวดเลยก็คือด้วยความที่มันเป็นเครื่องเนาะแล้วมันก็มีน้ำหนักเวลาที่เราจะใช้อะเราต้องไถบนหน้าถูกไหมเวลาที่โกนหนวดอะการที่เราจะไถบนหน้าเราจะต้องออกแรงกดบนผิวนิดนึงผิวมันจะมี viscoelastic ใช่ปะมันจะดันผิวหนังขึ้นนิดนึงแล้วมันจะมีส่วนที่มันโดนอยู่มันกดลงไปไอ้เส้นขนเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบถูก force ดึงขึ้นมาให้มันสูงกว่าปกตินิดนึงพอมันเจอกับใบมีดอะที่มันตัดแบบแชบๆอะเสร็จปุ๊บมันก็จะมุดกลับเข้าไปอยู่ในผิวเหมือนเดิมมันก็เลยจะยิ่งเนียนเข้าไปอีกเพราะว่ามันอาศัยหลักการ viscoelastic ของ skin เนี่ยแหละของผิวเราเนี่ยแหละทำให้เวลาที่โกนด้วยเครื่องอ่ะมันก็เลยเนียนมากขึ้นแต่ทีเนี้ยถ้าเห็นในลักษณะแบบเนี้ยคนที่โกนหนวดอ่ะด้วยเครื่องอ่ะก็อาจจะต้องภาวนาไว้นิดนึงนะว่าการที่เราโกนหนวดด้วยวิธีแบบเนี้ยขนที่มันขึ้นใหม่อ่ะมันจะไม่เป็นขนคุดละกัน ทีนี้ถัดมาถ้าเรา get เกี่ยวกับเรื่องใบมีดแล้วเราเข้าใจแล้วว่าหลักการของการโกนหนวดทำไมมันสิวขึ้นทำไมมันขนคุดทำไมเครื่องโกนหนวดมันดีกว่าใบมีดธรรมดาแล้วทำไมใบมีด3ชั้นถึงดีกว่าใบมีดปกติทีนี้แล้วถ้าทุกคนไม่อยากจะสิวขึ้นหลังโกนหนวดเราจะต้องจัดการยังไงบ้างนะคะอันดับแรกเลยก็คือ 1 เลือกที่โกนหนวดให้มันดีตั้งแต่แรกอันนี้คือ easy ที่สุดแล้วพยายามเลือกให้เอายังไงก็ได้จากเครื่องจากใบมีดธรรมดาอะไรก็แล้วแต่ขอให้ใบมีดอ่ะมันคมก่อนเพราะว่าถ้ามันไม่คมอ่ะมันจะตัดไม่ขาดและพอมันตัดไม่ขาดอ่ะมันโกนไม่เกลี้ยงเราก็จะต้องมานั่งโกนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมามันก็จะถากหน้าเราเยอะและจะทำให้หน้าของเราเป็นสิวหรือถ้าสมมติว่าใครก็ตามที่จะไปเวของเครื่องโกนหนวดไฟฟ้ารักแนะนำนะก่อนจะซื้อไปดู ad เขาไปดูคลิปวิดีโอเขาเลยว่ากลไกของการโกนหนวดรุ่นเนี้ยที่เราจะซื้อมันช่วยถนอมผิวมันตัดเส้นขนยังไงนะมันมีโอกาสที่จะขนคุดไหมก็คือเอาจากคลิปรักเนี่ยแหละไปเทียบดูเลยว่าแล้วของเขาเนี่ยตัดออกมาเสร็จปุ๊บมันจะคุดไหมวะมันจะเนียนไหมมันจะสิวขึ้นไหม มันจะถากหน้าของเราเกินไปหรือเปล่าเอาหลักการวันนี้ไปดู ad เขาเลยแล้วเทียบเอาก่อนที่จะซื้อเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าเนาะถ้าสมมติว่าใครที่รู้ตัวว่าก็ไม่ได้เป็นคนมีเทคนิคการโกนอะไรได้ดีแล้วก็ชอบแบบโกนตอนรีบๆอะไรอย่างเงี้ยรักว่านะก็ใช้เงินในการซื้อเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าซื้อเทคโนโลยีในการป้องกันสิวไปเลยรักว่าก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็ very good มากแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะไม่ใช้เงินในการซื้อตัวช่วยในการแก้ปัญหาสิวหลังโกนหนวดแล้วก็ขอแนะนำว่าถ้าเราจะโกนด้วยใบมีดธรรมดาขอร้องอย่างน้อยนะใบมีด2ชั้น3ชั้น5ชั้นอะไรก็แล้วแต่ซื้อไปเถอะแล้วก็ฝึกการโกนหนวดนิดนึงนะอย่างที่2เลยเทคนิคก็คือว่าล้างหน้าก่อนโกนหนวดเสมอคือเราต้องล้างพวกสิ่งสกปรกอุดตันแบคทีเรียอะไรต่างๆที่มันหมักหมมอยู่บนผิวหน้าของเราออกให้หมดก่อนเพราะว่าเวลาที่เราโกนอะโอเคต่อให้จะเป็นเครื่องหรือว่าจะเป็นที่โกนหนวดธรรมดามันย่อมมีโอกาสเกิดการแบบถากหน้าบาดหน้าได้อยู่แล้วถ้ามันมาถากผิวของเราในจังหวะที่ผิวของเราสกปรกพวกสิ่งสกปรกและเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าหน้าเราแล้วเป็นสิวได้เพราะฉะนั้นการล้างหน้าก่อนโกนหนวดก็ถือว่าเป็นการตัดไฟต้นลมในการไม่ให้เอาสิ่งสกปรกเข้าหน้าแล้วก็ต้นการเกิดสิวได้ข้อที่3เลยก็คือให้เอาน้ำอุ่นเนี่ยมาทำให้หนวดของเราอะนิ่มก่อนอาจจะเอาผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นแล้วก็แบบแปะไว้ที่หน้าสักประมาณ3นาทีแล้วค่อยโกนเพื่ออะไรเพื่อให้เส้นขนของเรามันมีความนิ่มนุ่มมากขึ้นแล้วเวลาโกนอะมันจะได้โกนง่ายไม่ต้องโกนซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็ไม่บาดผิวแต่ถ้าสมมติว่าฉันไม่ใช่สายน้ำอุ่นวะเสียเวลาเป็นสายครีมโกนหนวดก็ต้องมาข้อที่4เลยก็คือวิธีใช้นะครีมโกนหนวดอะแนะนำว่าบีบไปเสร็จปุ๊บนวดหน่อยนวดสักประมาณ5นาทีก็ได้เลเซอะนวดเสร็จปุ๊บก็ค่อยโกนออกมาหลักคิดว่าน่าจะช่วยทำให้เส้นขนนิ่มขึ้นแล้วก็โกนได้ง่ายมากขึ้นโดยที่ไม่ได้บาดผิวอะไรมากนะแล้วสูตรแบบไหนที่ควรจะเลือกคือถ้าเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายเหลือเกินก็แนะนำว่าอย่าเลือกพวกครีมโกนหนวดอะค่ะที่มันมีส่วนผสมแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรก็ตามที่มันแบบเย็นผิวอะไอ้พวกเนี้ยมันจะระคายเคืองผิวได้ง่ายนึกออกไหมเวลาที่ผิวของเราถลอกอยู่อะแล้วเรามาเจออะไรเย็นๆอะมันแสบเพราะฉะนั้นไอ้พวกอะไรเย็นๆแอลกอฮอล์หรือว่าพวกสูตรที่มันมีแบบกลิ่นหอมจัดๆอะหลักว่าเลี่ยงได้เลี่ยงสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะแล้วก็ไม่อยากให้มันระคายเคืองขนาดนั้นก็อันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งที่รักว่า very good ถัดมาขั้นตอนที่ 5 มาถึงจังหวะของการโกนจริงๆแล้วแหละ อันเนี้ยรักรวบรวมเทคนิคมาให้แล้วเอาไปใช้ได้เลย อันดับแรกนะ เช็คที่ใบมีดของเราก่อนว่ามันสกปรกหรือเปล่า ถ้ามันไม่สะอาดไม่โอเคเปลี่ยนเถอะขอร้องอย่าได้ใช้เด็ดขาด แล้วก็ถ้าใครที่ซื้อเป็นเครื่องโกนหนวด มันจะมีการปรับระดับใบมีดแบบสูงกลางต่ำอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าปรับให้มันใกล้หน้ามากจนเกินไป อีกเทคนิคนึงเลยก็คือส่วนมากเขาจะไม่ดึงหน้าแบบดึงหน้าแล้วโกนไม่ดึงหน้าไม่กดหน้าไม่เบิ้ลคางอย่างนี้ด้วยทรงหน้าเป็นยังไงอ่ะเขาจะโกนอย่างนั้นเลยเพราะว่าถ้าเราแบบทั้งดึงหน้ากดหน้าเบิ้ลคางอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนแบบผิวเรามันไม่ปกติอะแล้วพอเอาเครื่องโกนหนวดไปถูมันอะมันก็จะทำให้ผิวอักเสบแล้วก็จะมีโอกาสทำให้ขนคุดได้นะมาถึงวิธีการโกนละโกนน่ะเขาบอกว่าให้โกนตามทิศทางของเส้นหนวดเราอย่าโกนย้อนเด็ดขาดซึ่งที่ดูมาเขาก็บอกว่าให้โกนลงจะ safe สุดก็คืออันเนี้ยโกนลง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  very good safe สุดเพราะว่าถ้าเราโกนย้อนอ่ะมันโอกาสจะแสบหน้าแล้วก็ขนคุดเยอะกว่าเพราะฉะนั้นโกนลง work สุดทีนี้พอเราโกนแบบโกนของเราเรียบร้อยเสร็จปุ๊บใช่ปะล้างใบมีดทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มตำแหน่งใหม่มันจะช่วยลดการอุดตันได้ลดความสกปรกได้แล้วก็พวกเศษหนวดหรือว่าครีมอะไรต่างๆที่เราแบบใส่มันเข้าไปอ่ะมันจะได้ไม่ไปขวางการโกนของใบมีดเราด้วยไม่งั้นนะไอ้ตำแหน่งถัดไปอ่ะมันจะโกนไม่ออกอีกเคล็ดลับนึงเขาบอกว่าเวลาที่โกนพยายามอย่าโกนแบบซ้ำตำแหน่งเดิมบ่อยๆเช่นอะตรงนี้ไปแล้วฟืบหนึ่งเอาอีกฟืบหนึ่งแล้วก็เอาอีกอย่างเงี้ยทั้ง 2-3 รอบอ่ะคือการที่มันโกนซ้ำย้ำตำแหน่งเดิมบ่อยๆอ่ะต่อให้ที่โกนอ่ะมันจะดีเทคโนโลยีมันจะเลิศยังไงก็แล้วแต่อ่ะจะดีให้ตายยังไงนะใบมีดโดนหน้าไปหลายๆรอบขนาดนั้นน่ะหน้าไม่มีทางไหวหรอกยังไงมันก็ระคายเคืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ลองฝึกให้ตัวเองอ่ะแบบจับจังหวะคลื่น curve หน้าแรงกดของเราให้พอดีอ่ะแล้วเอารอบเดียวเอาให้อยู่เขาบอกว่าอันเนี้ยจะเป็นวิธีที่แบบว่าแก้ปัญหาเรื่องหน้าแหกจากการโกนหนวดได้เยอะยิ่งใบมีดโดนหน้ายิ่งสุดท้ายเลยสำหรับเทคนิคการโกนหนวดนะเขาบอกว่าใบมีดอะถ้าเราใช้มาสักประมาณ5ครั้งถึง7ครั้งอะก็ต้องเปลี่ยนได้ละถ้ามันทื่ออะจนมันไม่สามารถฟื้บได้แล้วแบบว่าหนวดแบบนักเรียงอะก็เปลี่ยนเถอะโกนเสร็จก็มาต่อกันที่ข้อ6เลยพอเราโกนเสร็จปุ๊บก็อย่าลืมคลีนที่โกนหนวดให้เรียบร้อยด้วยเพื่อที่จะลดการอุดตันแล้วก็สิวอักเสบที่มาจากเชื้อเศษหนวดเศษผิวหนังเศษครีมอะไรต่างๆที่มันจะไปแห้งแล้วก็กรังอยู่บนใบมีดของเราแล้วจะทำให้ใบมีดของเรามันไม่คมแล้วก็สกปรกไปด้วยนะเพราะฉะนั้นก็คลีนเพื่อเอาสิ่งสกปรกออกเช็ดให้แห้งเพื่อไม่ให้มันเกิดสนิมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือถ้าเราจะแบบ genius ในการดูแลเรื่องการโกนหนวดขนาดนี้อย่าได้ตกม้าตายด้วยการคว่ำที่โกนหนวดลงที่วางเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเราเอาวางคว่ำและเอาตัวใบมีดโกนหนวดไปแปะพื้นนะเอาจริงนะ shot feel จะทำทั้งหมดนี้มาทำไมก็สกปรกอยู่ดีเก็บที่โกนหนวดเรียบร้อยมาล้างหน้าหลังโกนด้วย clean พวกเศษหนวดเศษซากผิวที่หลุดจากการโกนแล้วก็ครีมต่างๆที่อยู่บนหน้าเรานะแล้วก็ซับหน้า ให้มันเรียบร้อยด้วยผ้าสะอาดหรือว่าทิชชู่ที่มันเนื้อดีๆ แต่เอาเป็นว่าซับอย่าถูซับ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 ถ้าใช้ผ้าอย่าลืมซักผ้าบ่อยๆ เพราะว่าถ้าเราทำทั้งหมดนั้นมา แล้วเราซับหน้าโดยที่ผ้าเราไม่ซักบ่อยๆ ติดเชื้อจากผ้าไปอีกสรุปก็คือหาสาเหตุแทบตาย ติดเชื้อจากผ้า บอกละเอียดเนาะบอกละเอียดจนเหมือนเป็นคนโกนหนวดเองแล้วเนี่ย แต่ว่าเชื่อเถอะรักว่าต้องมีผู้ชายหลายคนที่ไม่รู้ว่าสิวมันมาจากไหนอะแล้วรักคิดว่าคนที่เป็นสิวจากการโกนหนวดอะต้องเจอสาเหตุของการเป็นสิวตัวเองจากรักสักข้อหนึ่งแหละไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งอะเพราะแบบบอกละเอียดมากบอกละเอียดแบบละเอียดจริงๆ สุดท้ายเรื่องที่ 8 ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยซับเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมทา skincare ด้วย เน้นหลักๆเลยนะ 3 ตัวหลักๆที่ต้องใช้เลยก็คือ 1 Moisturizer ตัวให้ความชุ่มชื้น 2 ตัวเสริม skin barrier เกราะป้องกันผิว แล้วก็ 3 ตัวปลอบประโลมผิว พวก soothing หรือว่า anti-inflame อะไรก็แล้วแต่ที่มันลดความแดงของผิวได้ เพราะอะไร เพราะว่าผิวเวลาที่โกนหนวดเสร็จอะชั้นผิวอะที่มันถูกลากออกไปแล้วอะผิวเรามันจะบางเอง เสื่อมเองไปโดยปริยาย skin barrier มันลาก่อยไปเรียบร้อยไปพร้อมกับใบมีดเนี่ยแหละ ซึ่งพอ skin barrier อะมันถูกลากไปพร้อมกับใบมีดอะมันก็จะทำให้ผิวของเราอะยิ่งมีความแห้งแดงง่าย แล้วก็ระคายเคืองง่าย เพราะฉะนั้น skincare 3ตัวเนี้ย moisture ตัวเสริม skin barrier แล้วก็ตัวปลอบประโลมผิวอะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆกับคนที่แบบต้องโกนหนวดทุกวันนะ ทีเนี้ยถามว่าการมี skincare 3สูตรเนี้ยมันดียังไง นอกจากมันจะแก้ปัญหาเรื่องสิวโกนหนวดได้แล้วนะ มันยังช่วยให้คุณผู้ชายหลาย ๆ คนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย สิวขึ้นฉ่ำเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็จะมีผิวที่แข็งแรงมากขึ้น เรียกได้ว่าทา skincare ชุดเดียว เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัว ก็คือว่าสิวเดิมก็หาย สิวโกนหนวดก็ไม่ขึ้น แถมหน้าก็จะแพ้ยากขึ้นด้วยนะเรียกได้ว่าคุ้ม ส่วนคนที่แบบอุ้ยไม่ทันแล้วมาฟังรักแล้วแบบโอ้สิวขึ้นไปแล้วครับทำไงดีครับ อันดับแรกเลยนะ ถ้าสิวขึ้นแล้วอ่ะ อย่าได้แคะแกะเกาบีบกดสิวอะไรเด็ดขาด แล้วก็อย่าได้คิดที่จะโกนสวนเพื่อเอาขนคุดออก หรือจะไปเอาแหนบมาหยิบเส้นขนคุดตรงนั้นออกเด็ดขาด อย่าทำเด็ดขาด เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ผิวหนังของเราอ่ะอักเสบมากขึ้น และมันก็จะยิ่งทำให้เกิดสิวได้ง่ายขึ้น แล้วก็ดีไม่ดีเวลาที่แบบเราไปเอาแหนบหรือว่าโกนย้อนผิวด้านในอ่ะมันจะทำให้รูขุมขนอ่ะมันอักเสบมากกว่าเดิม โอกาสที่จะสิวขึ้นตำแหน่งเดิมๆซ้ำๆอ่ะมันจะเกิดได้ง่ายมากเลยนะ วิธีการจัดการสิวที่ขึ้นไปแล้วมีอยู่2แบบก็คือ 1 ถ้าสมมติว่าเราเป็นสิวอักเสบจากขนคุดจริง ๆ เลยรักแนะนำว่าให้เอาพวกยาแต้มสิวไม่ว่าจะเป็นพวก benzac Epiduo หรือว่าเวชสำอางอะไรก็ตามที่ผัดผิวได้ เอามาผัดผิวออกได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะออกเมื่อไหร่ ก็อาจจะใช้วิธีการเอาโฟมล้างหน้าที่ผสมสครับนิดๆนะ แล้วก็ถูนิดหน่อยตรงบริเวณที่มันเป็นสิวอะเช้าเย็นวันสองวัน ผิวหนังด้านบนมันเปิดออกมา แล้วเส้นขนมันโผล่ออกมา เราก็ค่อยโกนใหม่ แต่ว่าอย่าไปถอนมัน เพราะว่ารูขุมขนที่มันเคยคุดแล้ว มันก็มีโอกาสที่มันจะคุดได้อีก เพราะฉะนั้นก็โกนหนวดใหม่ดีกว่าสำหรับสิวที่มันมาจากผิวหนังระคายเคืองจากการที่ใบมีดโกนค่ะมันอาจจะถากหน้าเราเราแนะนำว่าเวอร์ชันนี้ใช้สกินแคร์ที่ปลอบประโลมผิวจัดการความอักเสบผิวจะ work ที่สุด ถ้าเป็นเคสในแบรนด์รักเราก็จะแนะนำเป็นตัวเจลแต้มสิว ruk skin ไปเลย เพราะตัวนี้มันช่วยปลอบประโลมผิวด้านบน ให้มันสงบแล้วก็จัดการความอักเสบด้านล่างได้ด้วย ตัวนี้มันก็จะช่วยจัดการผิวแล้วก็จัดการสิวที่มีความแดงความอักเสบได้นะ พอเราทาตัวพวกนี้เสร็จปุ๊บมันยังมีความนูนใช่ไหมแล้วมันอาจจะมีหัวด้วย ก็เอาตัวแผ่นแปะสิวมาแปะไว้เพื่อที่จะดูดเอาหัวสิวออก ทีนี้วิธีการจัดการขั้นตอนที่ 3 คือเราจะมาทาตัว Moisturizer แล้วก็ตัวเสริม skin barrier วนไป anyway ถ้าสมมุติว่าผิวของเรามันมีความแข็งแรงไม่แห้ง skin barrier ดี โดยรวมแล้วผิวเราก็จะไม่ได้sensitive ง่ายระคายเคืองง่ายหรือว่าแดงง่าย การที่ใครก็ตามที่โกนหนวดกี่รอบกี่รอบสิวก็ขึ้นไม่หยุดเลยจริงๆแล้วอ่ะ basically มันอาจจะมาจากผิวของเราอ่ะไม่ได้แข็งแรงตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าผิวของเรามันยังไม่แข็งแรงเราก็ต้องลบลากับปัญหาสิวเรื่อยไป เพราะฉะนั้นทำให้ผิวชุ่มชื้น ผิวแข็งแรงเสมอ ก็จะช่วยลดปัญหาสิวได้ แล้วก็แก้ปัญหาสิวปัจจุบันที่มันขึ้นไปแล้วได้ด้วยนะ เพราะว่าผิวที่แข็งแรงสิวก็จะหายไว ถ้าคุณผู้ชายท่านไหนหรือว่าหนุ่มๆคนไหนที่เจอกับปัญหาสิวโกนหนวดจะโกนกี่รอบสิวก็ขึ้นไม่หยุดลองเอาจากที่รักเล่าให้ฟังในวันนี้มาเช็คดูว่ามันยังมีจุดไหนที่ไม่ได้ทำหรือเปล่านะเราขาดเรื่องสกินแคร์หรือเปล่า หรือว่าเทคนิคการโกนเรามันไม่ค่อยดี หลักๆ มันก็มีอยู่แค่ 3 อย่าง มาจากผิว มาจากเรื่องของ Product ที่ช่วยในการโกนหนวดกับมาเรื่องของใบมีดโกน เช็คอยู่ 3 อย่างนี้สิวของเรามาจากอะไร แล้วก็ลองปรับดูไม่ต้องปรับทุกข้อก็ได้ปรับนิดๆหน่อยๆไม่แน่อาจจะแค่ข้อเดียวในนี้ แล้วมันอาจจะแก้ปัญหาสิวซ้ำแซะหลังการโกนหนวดของทุกคนก็ได้ อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าคุณผู้ชายท่านไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นคุณชายพุทธิพัฒน์หน้าตาแบบโอปป้าเกาหลีซาลังเฮ แบบตลอดไปเอาจริงนะเลเซอร์อาจจะเป็นคำตอบก็ได้นะเพราะว่าเลเซอร์ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ต้องโกนหนวดแล้วป่ะไม่มีสิวไม่มีตอไม่ต้องมีอะไรมาวุ่นวายในชีวิตจ่ายตังเลเซอร์กำจัดขนไปเลยจบเพราะสุดท้ายปัญหาของเรื่องการโกนหนวดอะไม่ว่าจะเครื่องหรือว่าไม่ว่าจะเป็นใบมีดธรรมดานะมันก็ยังเป็นวิธีที่ทำให้เส้นหนวดของเราอะโตไวที่สุดทำให้เป็นตอแข็งที่สุดทำให้เกิดสิวง่ายที่สุดใดๆก็ตามมันก็ยังเป็นวิธีการกำจัดหนวดที่ง่ายที่สุดเหมือนกันแล้วแต่ว่าทุกคนจะเลือกแล้วกันนะว่าอยากจะเป็นคนมีหน้าที่คลีนในระดับไหนคลีนสิ้นซากก็เลเซอร์ไปเลยแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าไฟกับการโกนหนวดซะหน่อยเอาเทคนิคของเราไปใช้ได้เลยนะฮะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าทุกคนจะฟังแล้วได้ประโยชน์นะเราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าสุดท้ายคนที่ฟังคลิปเนี้ยจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายมากกว่ากันแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมีคอนเทนต์อะไรมาคุยสนุกๆให้ฟังกันอีกก็ติดตามได้ในวีคถัดไปนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคอนเทนต์ดีๆขนาดนี้มันใช้แรงเยอะสนับสนุน support ผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย จริงๆอ่ะเราจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ผู้ชายที่มีหนวดนะแล้วแอบไปอ่านในคอมเมนต์มาแบบหลายๆช่องอ่ะผู้หญิงก็มีหนวด แล้วไหนจะแบบมีหนวดมีขนจักแล้วก็มีขนนะอีกคลิปเนี้ยจริงๆแล้วอะไม่ใช่แค่ผู้ชายได้ประโยชน์นะผู้หญิงก็ฟังแล้วเอาไปทำได้นะเธอ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าสุดท้ายแบบ ถ้าจะต้องมานั่งแบบโกนทั้งหนวดโกนทั้งจักโกนทั้งก็ไปเลเซอร์ก็ได้นะมันก็อาจจะแบบใช้เงินแก้ปัญหาแล้วมันก็จบ easy ไม่ต้องมีขนตลอดไปก็ดีนะจ๊ะ